สวัสดีค่ะ มากันแล้วนะคะกับ Do It From Home โดยกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรายังคงจะมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรง่ายๆนะคะ ที่คุณสามารถที่จะทำเองที่บ้านในครัวเรือน รับประทานกันได้ง่าย ๆ หรือว่าแม้แต่คุณจะทำไปประกอบอาชีพก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราจะนำเอาผลไม้ตามฤดูกาลมาให้ทุกคนได้รังสรรค์เมนูไปพร้อม ๆ กันนะคะ ผลไม้ตามฤดูกาลในช่วงนี้หนีไม่พ้นค่ะกับทุเรียนนี่ค่ะแน่นอนว่าคอทุเรียนจะต้องชื่นชอบอย่างมาก ๆ เลยล่ะค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่าถ้าหากเรารับประทานทุเรียนไปมาก ๆ เนี่ยเฮ้ยจะทำให้เราอ้วนหรือเปล่า แต่จริงๆต้องบอกอย่างนี้นะคะ ว่าทุเรียนเนี่ยมีส่วนที่จะช่วยในการทำให้เราเนี่ยมีไขมันที่ลดลงนะคะ แล้วก็ช่วยลดระดับในเรื่องของคอเลสเตอรอลได้อีกด้วยค่ะ เพราะว่าไขมันที่อยู่ในทุเรียนเป็นไขมันดีนะคะ ที่ให้ประโยชน์กับร่างกายของเรา นอกเหนือจากนี้ค่ะ ตัวเส้นใยของในเนื้อทุเรียนนะคะ ถ้าหากว่าคุณรับประทานอย่างเหมาะสม อยู่ในปริมาณที่พอเหมาะค่ะ เขาก็จะช่วยในการลดโอกาสการเกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ของเราได้อีกด้วยนะคะ เรายังสามารถนำมารังสรรค์เป็นเมนูแบบเมนูวันนี้ค่ะ กับทุเรียนปั่นกะทิหวานเย็นนั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันค่ะ แน่นอนค่ะขาดไม่ได้ก็คือทุเรียนเราจะเอามาฉีกนะคะ หรือว่าหั่นก็ได้ ถัดมาค่ะกะทิสดนะคะ มีน้ำตาลทราย มีนมข้นหวานค่ะ มีเกลือป่นนะคะ แล้วก็น้ำแข็งนั่นเอง เริ่มต้นที่ขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ เราจะมาตั้งไฟนะคะ ตั้งน้ำกะทิต้มกับตัวของทุเรียนนะคะ เทกะทิลงไปนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็คือจะใส่น้ำตาลนะคะเข้าไป ใส่เกลือนะคะ1/4ช้อนชาค่ะ แต่ตอนนี้นะคะเราก็คนจนกว่าน้ำตาลจะละลายนะคะ แต่ตอนนี้นะคะเราจะใส่เนื้อทุเรียนเข้าไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะน้ำกะทิที่ใส่ทุเรียนเนี่ยก็คือเดือดแล้วเรียบร้อย เราก็ปิดไฟค่ะ จากนั้นเทใส่ถ้วยนะคะแล้วก็ตั้งจนเขาเย็นแล้วเดี๋ยวเราจะนำมาปั่นกัน ส่วนตัวที่เป็นนมข้นหวานเนี่ยแล้วแต่คุณเลยนะคะว่าถ้ารับประทานชิมแล้วยังไม่หวานพอก็สามารถเติมนมข้นหวานใส่เข้าไปได้ค่ะตอนนี้นะคะน้ำทุเรียนของเราก็คือเย็นแล้ว เราก็จะทำการปั่นกับน้ำแข็งค่ะ เริ่มกันเลยนะคะใส่น้ำแข็งเข้าไปเลย จากนั้นค่ะตักเนื้อทุเรียนกับน้ำทุเรียนใส่เข้าไปนะคะ ตามปริมาณที่ต้องการเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือเมนูของเราในวันนี้ค่ะกับทุเรียนปั่นกะทิสดหวานเย็นนั่นเองนะคะ หน้าตาน่ารับประทานแบบนี้คุณสามารถที่จะนำสูตรนี้ไปทำรับประทานที่บ้านเองได้ง่าย ๆ ค่ะ หรือว่าจะทำแล้วก็เสริมสร้างอาชีพให้กับตัวของคุณแล้วก็ครอบครัวก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ และนี่ก็คือหนึ่งในผลไม้ตามฤดูกาลที่วันนี้เรานำมาเสนอให้ค่ะ หวังว่าทุกคนน่าจะสนุกกับกิจกรรมของเราในวันนี้กันนะคะ โดยเฉพาะคอทุเรียน เพราะฉะนั้นค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตาม Facebook Fanpage ของเราด้วย DoItFromHome กรมส่งเสริมการเกษตรค่ะ เอาไว้เจอกันใน EP หน้านะคะ ดูซิว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรเด็ดๆ โดนๆ มาฝากให้กับทุกคนรอติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวไปรับประทานทุเรียนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ